สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เนาะ ซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็เดินทางไปทำธุระกับอ้ายพร้อมด้วยทีมงานของเราเนาะ ห้าคนรวมทั้งหมดเนาะ <laughs> พาน้องแดนเลาะตัวเมืองเนาะพี่น้องก็คือเช้านี้เราได้ไปที่ ด่านขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่1หรือว่า ด่านมิตรภาพเวียงจันทน์หนองคายเนาะพี่น้องก็คือไปถามเบิ่งด่านว่าวันที่1น่ะสิเปิดแท้บ่ซึ่งมื้อที่เรามาอัดอยู่ตอนนี้ก็คือวันที่30เนาะซึ่ง <coughs> หลังจากไปถามแล้วเนาะทาง บ่อนด่านนี่ก็เขาเจ้ากำลังเตรียมสิเปิดด่านอีหยังนี่แหละก็เตรียมสถานที่เตรียมหยังเนาะพี่น้องแล้วก็ไปมื้อเช้านี่ก็เห็นแบบว่าอันบ่อนกวดคนเข้าเมืองเข้าออกเมืองอะเพิ่นก็เฮ็ดตู้ใหม่ออกมาแล้วงามๆเนาะ แล้วก็ คือก็ได้ไปถามเจ้าหน้าที่แถวนั้นเนาะเพิ่นบอกว่าด่านหั้นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดแท้บ่ยังรอท่าแจ้งการอยู่เนาะแต่ว่าทางด่านนี่ก็แบบเตรียมตัวแล้วเนาะพี่น้องแต่หากบ่ฮู้ว่าสิได้เปิดแท้หรือบ่หั้นนี่เพิ่นตอบเราบ่ได้เนาะแล้วก็ แบบว่า ให้ท่าเบิ่งวันที่1พู้นแหละว่าสิเปิดแท้หรือบ่แล้วก็จึงให้มาถ่ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ถามเรื่องแบบว่าเข้ามานี่ มันเป็นแบบปกติบ่สำหรับเอกสารที่จะเข้ามาเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าคือด่านเปิดนี่แม่น คนลาวรับนักท่องเที่ยวเข้ามาลาวเนาะพี่น้องแต่ฝั่งไทยนี่ ยังบ่ได้เปิดยังบ่ได้รับนักท่องเที่ยวเข้าไทยเนาะก็คือว่ามีแต่ทางไทยเดินทางเข้ามาลาวได้เท่านั้นทางลาวนี่เดินทางเข้าไทยบ่ได้เนาะพี่น้องถ้าสิเดินทางเข้าไทยได้ก็แม่นรัฐบาลไทยอนุญาต จึงเข้าได้เนาะแสดงว่าตอนนี้มีแต่ด่านฝั่งลาวเปิดซื่อๆซึ่งในการที่จะเข้ามาลาวหรือว่ามาเที่ยวลาวช่วงนี้เนาะพี่น้อง ตำรวจเนาะอยู่บ่อนหั้นที่เราถามก็คือเพิ่นบอกว่าให้เดินทางเข้ามา ผ่านบริษัททัวร์ได้เท่านั้นเนาะพี่น้องในช่วงที่เปิดใหม่ช่วงแรกๆนี่บ่สามารถเดินทางเข้ามา เดี่ยวๆได้เนาะเพื่อ ความปลอดภัยในการควบคุมโควิดหรือว่ามาตรการควบคุมโควิดคือ ถ้าเราเข้ามาผ่านบริษัททัวร์บริษัททัวร์ก็คือจะรับผิดชอบเรื่องการกักตัว อื่นๆทั้งหมดเลยเนาะซึ่งเข้ามานี่ก็ต้องมีเอกสารก็คือมีพวกผลกวดเนาะแล้วก็มี ประกันโควิดอีสังหลายอย่างคือพี่น้องรู้หั้นแหละ มันต้องได้เข้ามาแบบนั้นถึงจะ ได้เนาะนี่ ซึ่งความหวังเราว่าสิข้ามไปหนองคายเนาะถ้าด่านเปิดหั้นจะไปเปิดบัญชีไทยก็คือสิ บ่ได้ไปแหล้วพี่น้อง แล้วก็ ไปหนองคายหั้นถ้าได้ไปได้ก็คืออยากเอาเหรียญหั้นไปส่งให้พี่น้องทางนั้นเลยเนาะแต่ถ้าไปบ่ได้นี่ก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่เนาะพี่น้องก็สิได้ไปถามเบิ่ง คนส่งเจนุชเนาะที่พี่น้องฝากเครื่องจากไทยมาลาวผ่านเจนุชหั้นก็คือบริษัทอยู่ที่เวียงจันทน์นี่แหละเนาะพี่น้องฝั่งนี้คือสิบ่ได้ไปแหล้วพี่น้องสิได้ถามบริษัทขนส่งเจนุชที่อยู่ทางฝั่งลาวนี่เนาะว่าเพิ่นรับ เครื่องจากนี้ไปไทยบ่เพราะว่าผ่านมาที่มีก็คือพี่เลี้ยงน้องเพิดหรือว่าพี่เลี้ยงหลานทิพย์อะเนาะเพิ่นเคยฝากข้าวหรือว่าเครื่องของไปให้แฟนเพิ่นทางหนองคายในช่วงที่เพิ่นข้ามไปไทยแล้วข้ามมาบ่ได้เนาะพี่น้องแต่ก็ทิพย์ก็บ่เคยฝากจักเทื่อเนาะก็สิจัดเวลาไปลองเบิ่งไปถามข้อมูลลองเบิ่งเนาะพี่น้องซึ่งก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดในเวียงจันทน์อยู่พี่น้องตอนนี้ก็คือกันตอนนี้ก็เราออกไปเวียกกับอ้ายเนาะแต่ว่าอากาศอยู่เวียงจันทน์นี่ร้อนหลายพี่น้องร้อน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 จนอันนั้นแหละคือบ้านเราอยู่นอกหั้นก็ร้อนอยู่แต่มันมีลมมีหยังแต่อยู่เวียงจันทน์นี่บ่มีเลยร้อนก็คือร้อนเลยเนาะเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวมาร้อนแท้ร้อนว่ามื้อเช้านี้ที่ไปเนาะพี่น้องก็ถ่ายหลายอยู่แต่ว่ามันบ่มีเสียงเนาะแต่ว่าสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งและใส่เสียงเพลงแทนเนาะเป็นหน้าด่านฝั่งลาวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเผื่อพี่น้องแบบว่าอยากเห็นหน้าด่านทางฝั่งลาวเนาะแต่ว่ายังบ่เคยมาจักเทื่อก็มีเนาะก็เลยอยากเอาภาพบรรยากาศตัวนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งพลางๆไปก่อนไมค์บ่ได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยังทั้งๆที่เสียบไมค์อยู่เนาะซึ่งก็คือตอนนี้ก็เป็นตอนที่กำลังออกจากวัดเชียงควนเดินทางไปที่ขัวมิตรภาพแห่งที่1เนาะพี่น้องก็คือตั้งใจไปเบิ่งด่านหั้นแหละแต่ว่าด่านก็บ่ได้เปิดเนาะแต่ว่าจะเอาภาพบรรยากาศที่เราไปมื้อเช้านี้มาให้พี่น้องได้เบิ่ง
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมาขอบใจพี่ป้าน้าอาที่เมตตา
ขัวข้างหน้านี่ก็คือเป็นขัวมิตรภาพหรือว่าขัวข้ามน้ำคลองนั่นเองเนาะพี่น้องถ้าไปทางฝั่งไทยก็คือจะไปข้างซ้ายวิดีโอนี้เนาะขวามือนี่ก็คือทางเข้าด่านมิตรภาพไทยลาวทางฝั่งลาวนั่นเองเนาะพี่น้องซึ่งถ้ามาจากวัดเชียงควนก็คือลอดขัวหรือว่าลอดสะพานมาหน่อยหนึ่งก็คือจะเห็นทางเข้าด่านเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือด่านขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่1หรือว่าขัวมิตรภาพเวียงจันทน์หนองคายนั่นเอง
บ่เคยคาดคิดว่าชีวิตจะมีวันนี้ขอบใจครอบครัวแสนดีมีวันนี้สุดแสนภูมิใจสิบนิ้ววันทาขอพรเทวาคุ้มครองปลอดภัยส่งพรไปถึงคนไกลให้ทุกท่านมีสุขทุกคน วอนพระจันทร์
ตอนนี้เราก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องซึ่งก็ รถรางพาหนะก็ยังมีอยู่ก็คือสิแม่นพนักงานที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกหรือว่ามาประจำการอยู่แถวนี้เนาะถ้าเรามาช่วงที่ โควิดบ่ทันระบาดหรือว่าบ่ทันได้ปิดด่านช่วงที่ผ่านมาเนาะโดยเฉพาะถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็คือจะบ่มีฮอดบ่อนสิฝากรถแล้วก็บ่มีบ่อนย่างเลยพี่น้อง รถจะติดยาวเลยเพราะว่าคือคนลาวเนาะหรือว่าคนที่อยู่เวียงจันทน์นี่จะนิยมไปฝั่งไทยค่อนข้างหลายเนาะโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็คือไปชอปปิงเนาะหรือว่าไปกินข้าวเนาะโดยเฉพาะที่ห้างเซ็นทรัลนี่ก็จะเห็นคนลาวค่อนข้างหลายโดยเฉพาะแบบอยู่ในถนนหนทางเนาะพี่น้องเวลาที่เราข้ามไปฝั่งนั้นคือส่วนหลายหั้นทิพย์จะนั่งรถเมล์ไปเนาะก็จะเห็นแบบรถป้ายลาวนี่ไปฝั่งไทยค่อนข้างหลายเลยถ้าสมมุติว่ามีรถ10คันในถนนนี่ก็จะมีรถไทยประมาณคันหนึ่งคันสองคันสามคันประมาณนี้ ส่วนอื่นๆหั้นส่วนหลายจะเป็นป้ายลาวเนาะถ้าพี่น้อง บ่เชื่อเนาะถ้าเบิ่งด่านเปิดเนาะแล้วก็มาเบิ่งกันเนาะแถวหนองคายนี่เต็มด้วยรถลาวอีหลีพี่น้องมักไปไทย
จากต่างแดนที่ไกลแสนสุดพันละนา บ่เคยคาดคิดว่าชีวิตจะมีวันนี้
ถ้าด่านเปิดนี่แหละพี่น้องถ้าว่าประกอบเอกสารบ่ยุ่งยากเนาะทิพย์ก็อยากไปเที่ยวคือกันทางฝั่งไทยอยากไปกินกะแล่มอยู่ท่าเสด็จเนาะพี่น้องแซ่บๆแล้วก็อยากไปเลาะตลาดคลองถมเนาะบ่แน่ใจว่าช่วงโควิดจั่งซี้เพิ่นยังเปิดอยู่บ่เนาะ
พรไปถึงคนไกล ให้ทุกท่านมีสุขทุกคน วอนพระจันทร์ลายศูนย์รวมใจมิ่งขวัญสาวเมือง
ตอนนี้ก็สอบถามข้อมูลนำพ่อลุงเนาะที่ว่าเพิ่นประจำอยู่นี่ว่าด่านสิเปิดมื้อใดแต่ว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันเนาะแนะนำให้พวกเราเนาะเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางใน
บ่มีลืมลาที่ทุกท่านช่วยเหลือผ่านมาจะขออาสาแทนด้วยความดี ให้ทุกท่านแข็งแรงสุขีพบแต่สิ่งดีส่วนนี้ลันดอ
ซึ่งด่านก็ปิดโตไปโดนเติบแล้วเนาะพี่น้องและทิพย์เองก็บ่ได้มาด่านแห่งนี้โดนเติบคือกันเนาะซึ่งมาครั้งนี้ก็เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดตู้หรือว่าเฮ็ดเคาน์เตอร์กวดคนเข้าออกเมืองใหม่เนาะสิ่งที่พี่น้องเห็นในทางข้างนี้เองซึ่งก็มีทั้งหมดอยู่4ตู้ด้วยกันซึ่งตู้ที่4นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่เนาะแล้วก็บ่อนนี้เองที่ทิพย์สอบถามข้อมูลนำเจ้าหน้าที่เรื่องการที่นักท่องเที่ยวสิเข้ามาเที่ยวลาวต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่หรือว่าต้องเข้ามาจั่งใดแหน่ซึ่งเพิ่นก็ให้คำตอบว่าถ้าสิมาเที่ยวลาวหรือว่าสิเข้ามาลาวก็คือต้องเข้ามาผ่านบริษัททัวร์ได้เท่านั้นเนาะส่วนอื่นๆที่ทิพย์เว้าไปก็คือแบบเสนอไปในข้างต้นคลิปนั่นเองเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศการมาจอบเบิ่งด่าน เวียงจันทน์หนองคายเนาะว่าสิเปิดแท้บ่ หลังจากที่ลงมาเบิ่งหน้าด่านด้วยตัวเองเนาะพี่น้องแล้วก็ได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่ไปเนาะซึ่งเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าด่านสิเปิดแท้หรือบ่ในวันที่1ยังให้คำตอบบ่ได้เนาะแนะนำให้รอเบิ่งแจ้งการหรือว่าวันที่1จั่งค่อยมาเบิ่งอีกซึ่งตอนนี้ก็ทุกฝ่ายเนาะก็กำลังจัดเตรียมสถานที่หรือว่าปรับปรุงเพื่อที่จะเปิดด่านเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกเราว่าด่านสิเปิดวันที่1แท้หรือบ่ตัวนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปเนาะพี่น้องลุ้นปานหวยสิออกพู้นล่ะเนาะถ้าด่านเปิดนี่ทิพย์เชื่อว่าหลายคนหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยหลายท่านก็อาจจะอยากมาเที่ยวลาวหรือว่าอยากมาขี่รถไฟทางฝั่งลาวเนาะหลังจากที่แบบด่านไทยลาวนี่ก็ปิดตัวไปโดนเติบเนาะพี่น้องซึ่งก็คิดฮอดทางฝั่งไทยคือกันเนาะคิดฮอดสถานที่ที่เคยไปคิดฮอดอาหารที่เคยไปกินเนาะทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องจั่งใดก็ถ้าสิเปิดแท้ๆหรือว่าด่านเปิดแท้ๆก็รอเบิ่งในคลิปถัดไปหรือว่าในมื้อวันที่1นั่นเองก็สิได้มาอัปเดตหรือว่าสิมาส่งข่าวให้พี่น้องรู้นำอีกเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี